สำหรับประเด็นของคอนเสิร์ต Request Hour นะฮะก็คงจะไม่จบกันง่ายๆ จากที่ผมไปงานจับมือล่าสุดนะฮะ BNK48 Single ที่ สิบเจ็ด Borderless นะครับก็ยังเห็นแฟนคลับที่เขาเมาส์เรื่องนี้กันอยู่นะครับซึ่งแฟนคลับก็คงจะคาดหวังกันว่าช่วงท้ายของงานจับมือนะน่าจะมีประกาศสำคัญอะไรมาสักอย่างหนึ่งอาจจะเป็นประกาศใหญ่หรือว่าเป็นอัปเดตใหญ่ๆนะฮะแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่มีอะไรมากมายก็จะเป็นการขายงานเล็กๆน้อยๆนะฮะไม่ได้มีอะไรยิ่งใหญ่สำคัญซึ่งก็เข้าใจครับแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยแฟนคลับก็คงจะเดากันอยู่แล้วแหละว่าช่วงนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากมายเพราะว่าถ้าให้ทางผู้บริหารออกมาพูดอะไรเงี้ยหรือจะส่งพี่เชอร์ออกมาพูดอย่างเงี้ยเขาอาจจะยังไม่กล้าก็ได้ช่วงนี้นะเพราะว่าทัวร์ลง Official อยู่นะครับเรื่องราคาบัตรงาน Request Hour สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยก็คงจะตราตรึงใจไปอีกนานนะครับพูดในมุมของแฟนคลับที่เขาโหวตไปนะครับหลายๆคนก็ทุ่มไปเยอะนะฮะสำหรับการโหวตครั้งนี้นะก็ก็คาดหวังว่าเพลงที่แฟนคลับโหวตไปเนี่ยก็น่าจะได้เล่นในงานคอนเสิร์ตครั้งนี้นะฮะรวมถึงเพลงที่จะนำมาต่อยอดในอนาคตด้วยนะฮะคือถ้าแฟนคลับโหวตแล้วไม่ไปเนี่ยมันก็น่าเสียดายอยู่นะครับเราก็เป็นคนที่โหวตแล้วก็ส่งเพลงต่างๆนะฮะให้น้องได้ไปทำการแสดงนะฮะแล้วเราจะไม่ไปดูผลงานนั้นเหรอนะฮะเราจะโหวตเฉยๆเหรอถ้าไม่ไปก็คงจะเสียดายแย่นะครับแฟนคลับก็อยากไปให้กำลังใจไงอยากจะไปดูผลลัพธ์อยากจะไปดูว่าน้องเราเนี่ยทำการแสดงออกมาเป็นยังไงนะฮะยังไงก็ต้องไปดูแหละสำหรับแฟนคลับหลายๆคนที่โหวตในงานนี้บอกก่อนว่าตอนนี้เนี่ยจะมีสถิติบางอย่างนะครับที่สามารถการันตีได้ประมาณหนึ่งนะครับสำหรับงานครั้งนี้นะฮะแต่ว่าผลเนี่ยก็ยังไม่เป็นทางการหรอกนะฮะเราก็จะพูดถึงยอดโหวตที่เป็น Special Song Vote นะครับซึ่งก็ใช้เหรียญ อาร์ เอช ทู Token ในการโหวตนะครับถ้าเราไปดูสถิติหลังบ้านนะครับยอดโหวตทั้งหมดในส่วนของ Special Song นะครับจะรวมกันได้ สี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเก้าจุดหนึ่งศูนย์แปด โทเค็นนะครับเดี๋ยวตอนประกาศผลจริงวันที่ สิบห้า กันยายนก็เดี๋ยวคงจะมีสถิติอย่างเป็นทางการอีกทีนะฮะที่สามารถตรวจสอบได้จากทาง Official นะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยเรามีข้อมูลจากทางกลุ่มแฟนคลับของโมเน่นะครับเขามีการสรุปโทเค็นที่ใช้โหวตไปในโปรเจกต์ สี่สิบแปด ที เอช ต้องมี Rumor นี่ก็เป็นแคมเปญในช่วงที่มีการกระตุ้นกันเนาะเพราะว่ามันจะมีผลต่อเนื่องด้วยนะฮะสำหรับ Special Song Vote นะครับถือว่าสำคัญมากทางบ้านเนี่ยเขาได้ทำสรุปกิจกรรมไว้นะครับก็จะมียอด donate บอกนะครับว่า donate รวมไปทั้งหมดเท่าไหร่นะฮะแล้วก็มาจากแฟนคลับท่านไหนบ้างอะไรอย่างนี้นะฮะแต่ว่าถ้าเราดูโทเค็นทั้งหมดรวมกันเลยนะฮะจากโปรเจกต์นี้นะฮะ สี่สิบแปด ที เอช ต้องมี Rumor มันนับโทเค็นได้ทั้งหมดจากโปรเจกต์นี้โปรเจกต์เดียวนะฮะ สองหมื่นสี่พันสองร้อยสามสิบสอง โทเค็นนะฮะ สองสี่สองสามสอง โทเค็นนะครับแต่ทั้งหมดมันคือ สี่หนึ่ง สี่สี่เก้า ไงฮะในเมื่อคะแนนโหวตเนี่ยมันเกินกึ่งหนึ่งของทั้งหมดนะครับดังนั้นมันก็แน่นอนแล้วหรือเปล่าฮะยังไง Rumor ก็ต้องเป็นที่หนึ่งอยู่แล้วนะครับดูจากโทเค็นนะตอนนี้นะที่มีการสรุปกันนะครับอันนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยนะครับสำหรับเพลง Rumor นะครับผมถึงแม้ว่าผลตัวนี้เนี่ยจะเป็นผลอย่างไม่เป็นทางการก็เถอะนะครับแต่ว่าเราก็ดีใจไปก่อนได้แล้วก็ไปเฮกันให้สุดนะฮะอีกทีนึงก็ตอนคอนเสิร์ตนะครับผมถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดนะฮะในระบบหลังบ้านก็คงจะเป็นตามนั้นแหละนะฮะและดูจากงานจับมือล่าสุดเนี่ยน้องโมเน่ก็ถือว่าก้าวขึ้นสู่การเป็น top mem ของวงไปแล้วเรียบร้อยนะฮะคือคุณดูแถวจับมือได้เลยไม่ว่าจะเป็นรอบปกติหรือว่ารอบพิเศษนะครับคนก็มาหาน้องเยอะมากนะฮะเยอะกว่าซิงก่อนๆเยอะเลยนะครับประกอบกับว่าตอนนี้เนี่ย บี เอ็น เค ก็ไม่มีรุ่นหนึ่งไม่มีรุ่นสองแล้วนะครับแล้วจะไปหาใครล่ะจริงไหมแฟนคลับที่ตามวงตอนนี้ก็มองไปที่น้องโมเน่กันซะเยอะนะครับและตัวน้องโมเน่เองก็คงจะรู้สึกประหลาดใจว่าโอ้โหวันนี้เรามาถึงจุดนี้ได้ไงนะฮะจากที่ไม่ค่อยมีคนมาหาน้องเลยนะฮะมาจนถึงวันที่คนมาหาน้องเยอะแยะเต็มไปหมดนะฮะและถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบวิดีโอของผมนะครับก็เช่นเคยนะฮะสามารถสนับสนุนเราได้นะฮะโดยการสมัครสมาชิกรายเดือนนะครับเป็น YouTube Membership กันได้นะฮะและสามารถส่ง Super Thanks กันได้นะครับโดยการกดปุ่มดอลลาร์ที่อยู่ใต้วิดีโอนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ต่อไปของผมด้วยนะฮะอัปเดตยอดขายล่าสุดนะครับในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนี้ตอนเที่ยงนะฮะอัปเดตยอดขายบัตรในงาน Request Hour นะครับผมอันนี้บอกก่อนว่าที่นั่งทั้งหมดเนี่ยจะมีแค่ หนึ่งพัน ที่นั่งนะครับแล้วก็จะมีที่นั่งที่จะต้องเอาออกไปก่อนเพราะว่าจะมีผู้โชคดีด้วยนะครับที่ Pre-order Single ที่ สิบเจ็ด นะครับก็จะมีผู้โชคดีอีก ยี่สิบ ที่นั่งนะครับดังนั้นเนี่ยที่นั่งที่เปิดขายก็จะมี เก้าร้อยแปดสิบ ที่นั่งนะครับที่เปิดขายนะครับอัปเดตวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมตอนเที่ยงนะครับปรากฏว่าที่นั่งเนี่ยถูกจำหน่ายไปแล้วนะฮะอันนี้ก็ถือว่าจำหน่ายจริงนั่นแหละจำหน่ายไปแล้วนับได้ เจ็ดร้อยห้า ที่นั่งนะครับผมแล้วเวลาเราจะดูว่าแต่ละงานเนี่ยขายบัตรได้เยอะไหมนะครับอย่านับเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับให้นับไปเลยว่ามันได้กี่ที่นั่งนะฮะเพราะถ้าคุณจะมองว่าเฮ้ยพันที่นั่งขายหมดเย่เราต้องดีใจใช่ไหมก็อาจจะไม่นะเพราะว่างานก่อนๆคุณก็เคยขาย สองพัน กว่าที่นั่งได้นะฮะมันก็คงจะน่าดีใจกว่านะถ้าเกิด สองพัน ที่นั่งขายได้เต็มอะไรเงี้ยตอนนี้เราพูดว่าแบบขายไปแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเหมือนจะเยอะแต่ว่าโทษนะที่นั่งเนี่ยมีแค่ หนึ่งพัน ไงถ้าบอกว่าขายได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าที่นั่งคุณมี สองพัน ที่นั่งเออมันก็น่าดีใจกว่าใช่ไหมฮะก็ไม่คิดว่า Official เนี่ยจะลดสเกลที่นั่งด้วยนะฮะแม่แต่ก็ดูจากการตั้งราคาก็เข้าใจแหละว่าอืมทำไมถึงลดเหลือ หนึ่งพัน ที่นั่งสมมติว่าวันจริงเนี่ยอาจจะขายไม่หมดอะไรอย่างนี้นะฮะ Official อาจจะเติมเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมผืนผ้าในผังหรือเปล่านี่ผมก็ไม่ทราบนะฮะอาจจะมีการถอดเก้าอี้ออกแล้วก็ให้คนที่กดในแถวหลังๆเนี่ยคุณช่วยกระเถิบไปข้างหน้าด้วยนะครับขอความร่วมมือกระเถิบไปนั่งหน้าๆหน่อยอาจจะมีคนแบบว่า เฮ้ยกดเอาแบบขำๆอะไรเงี้ยตรงกลางแถวหลังสุดอะไรเงี้ยของโซนบางโซนที่ขายไม่ดีนะครับเฮ้ยคุณไปนั่งอะไรตรงนั้นคนเดียวอะไรเงี้ยอาจจะมีได้ เพราะตอนนี้เนี่ยโซน A นะครับคงจะขายออกยากนะฮะดูจากราคาแล้วก็ benefit ที่ดูไม่ค่อยจะคุ้มค่าซะเลยนะฮะคนก็ไม่กดกันนะครับแต่ที่น่าสนใจก็คือโซน B และโซน VIP ขายหมดแล้วนะครับโซน C เนี่ยก็น่าจะขายหมดไปตามๆกันนะครับเฮ้ยก็ขายได้นี่โซน VIP ก็ขายหมดนะฮะโซน B ก็ขายหมดไปแล้วโซน C ก็กำลังจะหมด หรือกลายเป็นว่าคนซื้อไม่บ่นคนบ่นไม่ซื้อหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ ใน Channel BNK48 นะฮะใน YouTube นะครับจะมีการปล่อยคลิปตัวหนึ่งมานะฮะที่ชื่อว่า Special Talk Session นะครับ Additional Event Information หรือว่ารายละเอียดและกิจกรรมเพิ่มเติมนะฮะ ปล่อยมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมครับ ก่อนเปิดขายบัตร หนึ่ง วัน ซึ่งก็ปล่อยมาเป็นคลิปซะด้วยนะฮะ ไม่ใช่ไลฟ์นะฮะ เป็นการปล่อยคลิปแบบ premiere ก็คือว่าปล่อยให้ดูพร้อมกันก่อนนะฮะสำหรับคนที่แบบกดติดตามอะไรอย่างนี้นะฮะ ซึ่งการปล่อยคลิปแบบ premiere เนี่ยมันก็จะมีระบบแชทสดด้วยนะฮะ คนก็สามารถพิมพ์คุยกันได้นะ แสดงความเห็นแบบสดได้นะครับ member ที่มานะครับก็จะมีน้องเอมมี่นะฮะ มีฮูป มีมีน แล้วก็พีคครับ การมาเป็นคลิปเนี่ยมันก็จะต่างจากไลฟ์นะฮะ ก็คือว่าถ้ามาเป็นคลิปเนี่ยสิ่งที่พูดในนั้นก็จะถูก fix มาแล้วว่าเราจะพูดอะไรบ้างนะฮะ ไม่สามารถปรับเปลี่ยนหรือเพิ่มเติมอะไรได้นะฮะ ก็แปลว่าน้องๆ member หรือว่าทีมงานหรือ Official ก็ดีเนี่ย ก็จะไม่มีการอ่าน feedback อะไรเลย แล้วก็แบบไม่มีการแก้อะไรกลางทางเลยนะฮะ คือถ้ามาเป็นคลิปเนี่ยพูดยังไงก็ต้องตามนั้นนะฮะ ไม่มีการปรับเปลี่ยนนะ ไม่มีการฟัง feedback นะครับ ซึ่งก็เข้าใจแหละในสถานการณ์ณตอนนั้นนะฮะ ก็อาจจะมีกระแสทัวร์ลงอีกก็ได้นะ ก็เลยแหมขอไม่อ่านคอมเมนต์ดีกว่า ถามว่าอัปเดตเพิ่มเติมมันมีอะไรที่เป็นเรื่องใหม่แล้วก็เอ๊ะจะมีแฟนคลับเขารอคอยหรือเปล่าว่าเออเป็นเรื่องที่อยากจะฟังอะไรอย่างนี้นะฮะสำหรับวันที่จัดงานก็คือ สิบห้า กันยายนเหมือนเดิมนะฮะสถานที่ก็เป็น Center Point Studio ลาซานนะฮะที่เก่าที่เดิมเพราะว่าเราไม่มีที่ใหม่ มีบริการห้องน้ำเพิ่มเติมนะครับแล้วก็มีการเพิ่มป้ายบอกทางไปร้านอาหารด้วยเพื่ออำนวยความสะดวกนะอันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผมเป็นประโยชน์จริงๆ แล้วก็จะมีการอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Benefit ที่เกิดขึ้นในงานนะครับผมโซน VIP กับโซน A เนี่ยก็จะได้รับโปสเตอร์จากมือ member หลังจบงานนะครับ แต่ว่าเงื่อนไขเนี่ยเขาก็บอกไปแล้วว่า member เนี่ยไม่สามารถเลือกได้นะครับ เป็นการสุ่ม แล้วก็คงจะได้เจอกับ member คนเดียวนั่นแหละ กิจกรรม Hi Bye ก็จะอยู่เฉพาะโซน B กับ C เท่านั้นเหมือนเดิมนะครับ แต่โปสเตอร์เนี่ยโซน B กับ C จะได้รับก่อนเข้างานครับ พร้อมกับ wristband ด้วยก็จะได้รับก่อนเข้างาน ถามว่าทำไม Hi Bye ถึงมีเฉพาะโซน B และ C เขาบอกว่าโซน VIP และโซน A เนี่ยคุณได้ benefit จากการรับโปสเตอร์จากมือ member ไปแล้วก็ถือว่าเป็นการ Hi Bye ไปในตัว แต่แฟนคลับก็รู้สึกว่ามันไม่คุ้มค่าเพราะว่าได้เจอ member คนเดียว เป็นการสุ่มด้วยนะฮะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้เจอคนที่เราชอบหรือเปล่า ในขณะที่การ Hi Bye เนี่ยอะถึงอาจจะได้คุยแค่เสี้ยววินาทีนะฮะ แต่ว่า ก็การันตีแน่ๆว่าเราจะได้เจอคนที่เราชอบนะครับ ก็รู้สึกว่ายังไงโซน B กับ C น่าจะคุ้มกว่านะในกิจกรรมตัวนี้นะที่ได้เจอเมม Hi Bye ก็น่าจะดีกว่าการได้รับโปสเตอร์นะฮะหรือยังไงหรือคุณมองว่าการได้โปสเตอร์ที่มีลายเซ็นมันจะคุ้มกว่านะฮะแต่อย่าลืมนะว่าโซน A เนี่ยลายเซ็นเป็นดิจิตอลนะครับถ้าเป็นเขียนมือเนี่ยลายเซ็นสดจะต้องเป็น VIP น้องๆเขาบอกว่าเพลงที่แฟนๆโหวตไปแล้วจะมีบางเพลงที่เล่นกับดนตรีสดด้วยนะฮะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสีสันที่แฟนคลับ สี่สิบแปด ชอบนะฮะ เพลง สี่สิบแปด กับการเล่นดนตรีสดนะฮะเป็นอะไรที่เข้ากันแล้วก็ดีมากครับ แต่ส่วนที่ดูจะเน้นเหลือเกินนะฮะในคลิปนั้นนะฮะ ก็คือว่ามีการอธิบายสรรพคุณนะฮะของโซน VIP ว่าจะมีห้องเลาส์นะฮะในการรับรองแฟนคลับนะครับ มีของกิน มีเครื่องดื่มบริการ แล้วก็เอาไว้พูดคุยสังสรรค์กับเพื่อนๆนั่นแหละนะฮะคนที่มาด้วยกันก็ไม่รู้จะรู้จักกันหรือเปล่านะฮะ คนที่ซื้อบัตร VIP นะครับ ก็คงจะเป็นเหล่าพี่วาฬต่างๆนะฮะ ไม่ทราบว่าจะรู้จักกันมากขนาดไหน แล้วก็ Exclusive Event ที่หลายๆ คนคาใจว่ามันคืออะไรใช่ไหม จริงๆ แล้วเนี่ยกิจกรรมนี้มันคือกิจกรรม After Party นั่นเอง After Party คืออะไรก็จะเป็นกิจกรรมที่แฟนคลับจะได้ดูโชว์จากน้องๆ member ก็ทั้งหมดนั่นแหละที่โชว์นะฮะไม่รู้ว่าบรรยากาศจริงมันจะแออัดอะไรขนาดไหนนะ คุณจะได้ดูโชว์แบบใกล้ชิดนะฮะ แล้วก็ member เนี่ยจะเต้นเพลงเพิ่มเติมอีก หก เพลง มีช่วง Random Dance ด้วย แล้วก็จะมีเพลงแนว อี ดี เอ็ม ก็ให้มันเข้ากับบรรยากาศนะฮะ บรรยากาศปาร์ตี้นะฮะ ยามค่ำคืนอะไรเงี้ยเนาะ เพราะว่างานมันก็จะต้องเริ่มในช่วงที่แบบเย็นแล้วค่ำแล้วนะฮะ ก็ถึงจะเริ่มในส่วนนี้กัน แฟนคลับสามารถถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้ด้วย โอ้โห นี่แหละที่เรียกว่า Exclusive ของจริงนะมันต้องถ่ายอะไรเก็บไว้ด้วยนะ แล้วก็จะมีพื้นที่ให้แฟนคลับได้เต้นด้วยนะฮะ อันนี้ก็ต้องมาดูก่อนว่าเขาจะจัดกันตรงบริเวณห้องเลาส์เลยหรือเปล่านะฮะ หรือว่าเอาเก้าอี้ในฮอลเนี่ยออกไปก่อนแล้วก็ทำพื้นที่ให้มันโล่งๆนะฮะ จะได้แบบไปเต้นกันในฮอลอีกทีหนึ่งหรือเปล่านะ ก็เดี๋ยวไปหน้างานก็คงจะเห็นเอง ในส่วนของห้องเลาส์เนี่ยก็คือว่าจะใช้ก่อนเข้างาน Exclusive Party นะฮะ ก็คือหลังจากที่รับ Benefit เสร็จนะฮะ หลังจากดูคอนเสิร์ตจบนะครับ ก็จะให้แฟนคลับที่ซื้อบัตร VIP เนี่ยได้พักผ่อนนะฮะ พูดคุยกันก่อน แล้วก็ทานขนมอะไรเงี้ย ทานเครื่องดื่มต่างๆ ที่ทาง Official เนี่ยเขาจัดมาให้เนาะ ก็คือนั่งพักก่อนแล้วก็ให้ member เนี่ยไปเตรียมตัวนะฮะ ก็ไปเคลียร์ตัวเองอะไรให้มันเรียบร้อยนะฮะ อาจจะไปแต่งหน้าทำผมอะไรมาใหม่นะฮะ แล้วก็ค่อยเป็นช่วง Exclusive Event นะฮะ ในช่วงเย็นช่วงค่ำกันต่อไป ดูแล้วเนี่ย จากกิจกรรมที่เขาบอกมานะครับ ในราคา หกพันแปดร้อย นะฮะ ถือว่าคุ้มมากๆนะฮะ คุ้มสุดๆไปเลยนะฮะ จากอัปเดตเพิ่มเติมในคลิปนั้นนะฮะ สรุปว่าไม่มีการลดราคาอย่างแน่นอนนะ เพราะว่า Official เขาก็ไม่ทำแบบนั้นอยู่แล้ว ไม่เคยลดราคาหรอก จัดโปรโมชั่นเต็มที่ก็มีการเพิ่ม Benefit อะไรนิดๆหน่อยๆ ต้นทุนก็ไม่ได้เพิ่มจากเดิมมาก หรือถ้าเราเคยไปดูอีเวนต์ก่อนๆเนี่ย ก็อาจจะเป็น Benefit ที่เป็นการเพิ่มงานให้น้องๆ ให้น้องๆเหนื่อยเพิ่ม โดยที่ Official ก็ไม่ได้เสียต้นทุนอะไรเลย โซน A ก็ยังไม่คุ้มค่าเหมือนเดิมนั่นแหละนะฮะ บัตรก็เลยขายไม่ออกนะครับ ก็ไม่ได้รู้สึกว่าฟังคลิปนั้นแล้วมันจะจูงใจให้ซื้อโซน A เพิ่มเติมนะครับ แต่โซน VIP เนี่ยที่บอกว่าคุ้มนะฮะ เพราะว่า สี่สิบแปด ไทยเนี่ยไม่เคยมีอีเวนต์แบบนี้มาก่อนนะครับ กิจกรรม After Party เนี่ยอะวงการ สี่สิบแปด ไทยไม่เคยมีแน่ๆ และเผลอๆนะฮะถ้าเกิดเทียบอีเวนต์นี้กับงานจับมือนะฮะด้วยการเสียเงินที่เท่ากันนะครับ ยังไง After Party เนี่ยก็น่าจะคุ้มกว่าด้วยซ้ำนะฮะคือคุณลองเทียบเลย ถ้าเกิดว่าใช้เงิน หกพันแปดร้อย เนี่ยก็อาจจะ pre-order ได้ประมาณ ยี่สิบ ใบอะไรเงี้ยบัตรจับมือนะฮะก็ลองเทียบดู ถ้าเราไปจับมือ ยี่สิบ ใบหรือว่าอาจจะแบ่งไปถ่าย one shot อะไรด้วยนะฮะดูจากความใกล้ชิดดูจากความคุ้มค่าเนี่ยยังไง After Party ก็ดูจะคุ้มกว่านะฮะงานจับมือเนี่ยมีโต๊ะกั้นด้วยนะฮะมันมีระยะห่างไงแต่อันนี้เนี่ยโอ้โหได้เต้นกันแบบสนุกสนานได้จอยๆกับน้องๆนะฮะทำไมแฟนคลับจะไม่ชอบล่ะจริงไหมแล้วเป็นกิจกรรมครั้งแรกด้วยที่ สี่สิบแปด จัดแบบนี้นะครับก็เลยเข้าใจเลยว่าทำไมขายหมดแฟนคลับหลายคนอาจจะบอกแพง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 โอ้แพงอะไรขนาดนั้นแต่ว่ามันก็มีบางอย่างที่มันคุ้มสำหรับแฟนคลับบางคนไงฮะเขาก็พร้อมที่จะจ่ายอยู่ดีคือไม่ใช่ว่ารู้สึกว่าราคาสูงเฮ้ยไม่พอใจไม่ซื้อมันซะเลยอะไรเงี้ยก็คงไม่ขนาดนั้นนะครับถ้าอะไรที่แฟนคลับรู้สึกว่าคุ้มเขาก็ซื้ออยู่ดีนะครับก็คงจะไม่ได้เทโดยที่ไม่มีเหตุผลนะครับพูดถึงบัตรราคา สองพันห้าร้อย เนี่ยที่คนยังซื้อกันเยอะอยู่ก็เพราะว่ามันไม่มีทางเลือกอะจะให้ทำไงเพราะว่าราคาต่ำสุดมันก็คือราคาเนี้ยราคาเดียวคือคนที่ซื้อเนี่ยเต็มใจหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะยังไงก็ต้องซื้อแหละถ้าอยากเข้าร่วมนะฮะถ้าเกิดว่ามันมีบัตรราคาแบบว่าพันกว่าบาทนะครับ แฟนคลับก็อาจจะเทใจไปซื้อโซนราคาพันกว่าบาทก็ได้ไง Official เขาก็เล็งเห็นจุดนี้นะก็เลยทำราคาต่ำสุดให้มันสูงขึ้นเพื่อที่ทำให้แฟนคลับเนี่ยไม่มีทางเลือกในการเข้าร่วมและเราลองมองในสถานการณ์ปกตินะครับลองไปดูคอนเสิร์ตเก่าๆที่ทาง สี่แปด เขาจัดมานะครับบัตรในราคานี้เนี่ย สองพัน กว่าๆเนี่ยมันถือว่าเป็นราคาระดับกลางก็แฟนคลับที่มีเงินประมาณนึงแต่ก็ไม่ถึงขั้นแบบพี่วาอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้งบน้อยขนาดนั้นถือว่าเป็นบัตรระดับกลางนะฮะ สองพัน กว่าบาทถ้าไป หกพันแปดร้อย เลยเนี่ยคือจริงๆ สี่พันแปดร้อย นี่ก็สูงแล้วนะฮะอ่ะถ้าไป หกพันแปดร้อย เลยเนี่ยก็คือว่าสำหรับลูกค้าที่จ่ายหนักไว้นะครับและตอนนี้เนี่ยราคา สี่พันแปดร้อย ที่ไม่ใช่ VIP เนี่ยในขณะที่คอนเสิร์ตครั้งที่แล้วเนี่ย Request Hour สองพันยี่สิบสอง ถือว่าเป็น VIP นะฮะแต่คราวนี้ไม่ใช่ VIP เนี่ยมันก็เลยไม่คุ้มไงฮะดูจาก benefit ที่ได้นะฮะเทียบกับงานครั้งก่อนโอ้โหแบบแตกต่างอย่างสิ้นเชิงอันนี้ก็ถือว่า Official พลาดเองนะฮะที่ตั้งราคานี้แล้วก็ได้ benefit แค่นั้นนะครับก็ถือว่าไม่คุ้มก่อนใกล้งานคอนเสิร์ตจริงเนี่ยก็ไม่รู้จะมีการปรับเปลี่ยนหรือมีการจูงใจอะไรหรือเปล่านะฮะก็เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ย Official ก็ได้ตัดแฟนคลับที่งบน้อยออกไปหมดแล้วนะครับก็คือว่าไม่มีตัวเลือกสำหรับแฟนคลับที่งบน้อยเลยนะครับไม่มีบัตรที่ราคาพันกว่าบาทแฟนคลับที่แบบว่าไม่ได้มีรายได้ต่อเดือนสูงๆแบบว่ารายได้ไม่ถึง สองหมื่น บาทต่อเดือนอะไรเงี้ยอันนี้ผมสมมุตินะฮะก็ถือว่าหมดสิทธิ์เลยนะฮะสำหรับคนที่จะมาเข้าร่วมงานแบบนี้ก็ถือว่าหนักใจพอสมควรเพราะราคามันสูงเกินไปแล้วก็คุณตัดแฟนคลับที่เป็นกลุ่มนักเรียนนักศึกษาไปแล้วเรียบร้อยนะฮะมันไม่มีแล้วนะฮะบรรยากาศที่แบบว่าเฮ้ยน้องๆนักเรียนนักศึกษานะฮะจับกลุ่มกันในการ มาอีเวนต์ สี่สิบแปด หรือว่าผู้ปกครองพาลูกมาร่วมงานอีเวนต์ สี่สิบแปด อะไรเงี้ยภาพแบบนั้นมันคงจะหายไปแล้วนะครับสำหรับการตาม สี่สิบแปด ยุคปัจจุบันนะฮะภาพจำของวงไอดอลที่เคยเป็นไอดอลมหาชนก็ได้ถูกลบหายไปแล้วเรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็เน้นกลุ่มที่จ่ายหนักเป็นหลักนะครับ ไม่ได้เน้นจำนวนคนอีกแล้ว คือจริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าทาง Official จะเพิ่มบัตรในราคาแบบว่าพันต้นๆอะไรเงี้ย แต่ว่าอาจจะไม่ให้ benefit อะไรเลยก็ได้นะครับ เชื่อว่าอาจจะมีแฟนคลับไม่น้อยนะที่กดบัตรมานะฮะเชื่อว่าอาจจะยังมีคนกดมาต่อให้จะไม่ได้อะไรเลยนะฮะแต่ว่ามันก็ยังเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับคนที่งบไม่ถึง สองพัน กว่าบาทนะครับแต่นี่คือคุณไม่ให้ทางเลือกอะไรเลยนะฮะหลายคนมาไม่ได้ก็ต้องตัดใจนะครับคือถ้าเกิดว่าเพิ่มโซนที่มันราคาถูกกว่านั้นเข้าไปด้วยนะอาจจะแบบนั่งไกลหน่อยอะไรเงี้ยคนก็น่าจะมาเยอะกว่านี้นะครับก็คงจะไม่โรงเรงขนาดนั้นนะสำหรับงานนี้ ทีนี้มาดู feedback นะครับว่าหลังจากที่มีการอัปเดตเพิ่มเติมนะฮะในคลิปนั้นนะครับรวมถึงว่ามีการเปิดขายบัตรแล้วในตอนนี้นะฮะก็คือว่า VIP ก็ขายหมดไปแล้วโซน B ก็ขายหมดไปแล้วโซน C ก็น่าจะใกล้หมดนะครับในสถานการณ์ที่บัตรมันก็พอจะขายได้อยู่นะฮะแฟนคลับที่อาจจะไม่ได้มางานนี้อะไรเงี้ยหรือว่าคนที่ซื้อไปแล้วเนี่ยเขาจะคิดอย่างไรนะครับแฟนคลับก็ตั้งคำถามกันนะฮะเกี่ยวกับกิจกรรมในห้อง Lounge นะครับกิจกรรม After Party เนี่ยอืมมันดีจริงๆเลยนะฮะในการนำกิจกรรมนี้มานะฮะถ้าเกิดว่าเราพูดถึงกิจกรรม After Party เนี่ยอ่ะมันก็จะเป็นกิจกรรมยามค่ำคืน ซึ่งคุณผู้ชมที่วัยอาจจะเป็นนักศึกษาแล้วหรือว่าเป็นวัยทำงานแล้วเนี่ยก็น่าจะเข้าใจว่ามันเป็นกิจกรรมแบบไหนนะฮะปกติแล้วเนี่ยงานแบบนี้ก็แน่นอนครับมันต้องจัดตอนกลางคืนนะฮะ after party นะครับและถ้าเป็นกิจกรรมแบบนี้ในวงการอื่นนะฮะจัดที่อื่นอย่างเงี้ยคุณผู้ชมก็น่าจะพอทราบใช่ไหมฮะว่าเครื่องดื่มที่เขาเสิร์ฟกันเนี่ยมันจะเป็นเครื่องดื่มแบบไหนนะฮะอันนี้พูดถึงงานที่อื่นนะครับแต่ว่าใน สี่สิบแปดเนี่ยก็คงจะเป็นเครื่องดื่มอะไรที่ง่ายๆนะฮะเข้าถึงง่ายทุกเพศทุกวัยนะฮะก็คงจะไม่ได้เสิร์ฟเครื่องดื่มอะไรแนวๆนั้นแต่ว่าก็มีหลายคนที่ไม่โอเคเหมือนกันนะครับดูจากลักษณะของกิจกรรมในการใกล้ชิดในการเข้าใกล้ของแฟนคลับอย่างเงี้ยคือถ้าพูดถึงกิจกรรมนี้เนี่ยเราอาจจะเคยเห็นอาจจะแบบเห็นผ่านๆนะฮะก็เคยมีอดีตสมาชิก สี่สิบแปดนี่แหละที่เขาร่วมงานอะไรแบบนี้นะฮะเราก็อาจจะเคยเห็นมาบ้างเนาะซึ่งมันก็เป็นงานแนวๆนั่นแหละแต่ว่าเอามาจัดในรูปแบบของ สี่สิบแปด เนี่ยอ่ะมันก็อาจจะดูแบบ soft ลงไม่ได้แบบว่าใกล้ชิดกันเกินไปหรือเปล่านะมันจะดูแบบล้ำเส้นเกินไปหรือเปล่านะก็คงจะไม่ได้เกิดปัญหาอะไรตามมาในภายหลังนะครับแต่ว่าคนก็เป็นห่วงเรื่องภาพลักษณ์นะครับเนื่องจากเราเป็นวงไอดอลเนี่ยแล้วทำไมถึงเอากิจกรรมอะไรแนวๆนั้นมาจัดกับวงเราคือก็รู้ๆกันอยู่ว่ายังไงคุณก็ต้องมีแรงบันดาลใจมาจากกิจกรรมอะไรแนวๆนั้นที่เขาไปจัดในวงการอื่นที่มันอาจจะ hardcore กว่านั้นนะฮะอาจจะแบบใส่สุดกว่านั้นถึงเราจะเอามาทำให้ soft ลงก็จริงแต่ว่าคนนอกนะฮะคนอื่นที่เขาแบบเห็นว่า สี่สิบแปดเนี่ยทำกิจกรรมแบบนี้เขาก็อาจจะคิดอะไรไม่ดีกับวง สี่สิบแปด แล้วก็เป็นได้นะฮะก็ไม่คิดว่าจะมาในจุดที่ว่าเฮ้ยคุณต้องมาจัดอีเวนต์อะไรแบบนี้แล้วเหรอนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมาดูหน้างานอีกทีครับมาดู รีวิวจากแฟนคลับที่เขาไปร่วมงานอีกทีว่าเขาจัดคล้ายๆกับวงการอื่นหรือเปล่านะฮะหรือว่าเฮ้ยมันก็ดูน่ารักน่ารักดีไม่ได้มีอะไรที่แบบดูเป็นอันตรายหรือว่าไม่เหมาะสมนะฮะก็เดี๋ยวมาดูกันสำหรับบัตรในบางโซนที่อ่ะอาจจะขายหมดไปแล้วก็จริงนะครับแต่ว่าความรู้สึกเนี่ยมันก็อาจจะเสียไปแล้วก็ได้คือฉันซื้อนะแต่ว่าฉันก็ไม่ได้เต็มใจขนาดนั้นหรอกคือฉันไม่มีทางเลือกแทนที่แฟนคลับเนี่ยเขาจะซื้อบัตรด้วยความสบายใจอุ่นใจมีความสุขที่ได้ไปดูคอนเสิร์ตใช่ไหมฮะแต่กลับกลายเป็นว่ามันต้องซื้อเพราะว่าไม่มีทางเลือกก็เราอยากจะไปให้กำลังใจน้องอ่ะเราโหวตไปแล้วอะไรเงี้ยเราอยากจะดูว่าผลลัพธ์ที่ออกมาเป็นยังไงเพลงที่เราโหวตไปเนี่ยจะอยู่อันดับที่เท่าไหร่นะฮะเป็นอย่างที่เราคิดหรือเปล่านะฮะจะประสบความสำเร็จหรือเปล่าก็อยากจะไปให้กำลังใจน้องๆนะครับและนี่ก็อาจจะเป็นการทิ้งทวนสำหรับแฟนคลับบางคนก็ได้คือแฟนคลับเนี่ยบางคนอาจจะซื้อบัตร วี ไอ พี ตั้งแต่วันแรกเพราะมันขายหมดค่อนข้างเร็วนะฮะแต่แฟนคลับเนี่ยก็อาจจะมีหมุดหมายในใจว่าโอเคถ้าเกิดว่า Official เนี่ยคุณออกอีเวนต์อะไรแนวๆนี้มาอีกนะครับเขาก็อาจจะไม่เข้าร่วมแล้วก็ได้คอนเสิร์ตอื่นๆหลังจากนี้เนี่ยแฟนคลับที่ซื้อบัตร วี ไอ พี เนี่ยเขาก็อาจจะไม่มาแล้วก็ได้เขาขอมางานนี้งานเดียวนี่แหละแล้วก็อาจจะไปเจออีกทีตอนคอนเสิร์ตจบการศึกษาของคามิตัวเองและสุดท้ายจะไปจบตรงไหนครับสุดท้ายก็จบที่การ grad ตามคามิตัวเองซึ่ง Official อยากจะให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้จริงๆเลยนะฮะคือมีแฟนคลับที่รู้สึกแบบนั้นจริงๆนะฮะก็ลองไปอ่าน feedback ดูได้นะตามโลกโซเชียลนะฮะแล้วก็มี feedback ที่บอกว่าอยากให้ Official เนี่ยมาบอกกับแฟนคลับตรงๆเลยว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ตัวเองเป็นยังไงนะฮะทำไมถึงตั้งราคาแบบนี้เพราะว่าทุกทีเนี่ยเฮ้ยคอนเสิร์ตมันก็ไม่ได้ราคาแบบนี้ไงก็เลยอยากจะรู้สาเหตุว่าอะไรที่มันจูงใจให้คุณตั้งราคานี้แล้วก็ทำไมถึงตัดราคานี้ออกนะครับทำไมถึงมีตัวเลือกให้เราน้อยจังนะฮะก็อยากจะรู้ว่าแบบตอนนี้ Official มีปัญหาอะไรหรือเปล่าหรือว่าอ๋อสถานการณ์ปกติไม่มีอะไรเราก็แค่อยากตั้งราคาแบบนี้เฉยๆคือวงไม่ได้กำลังจะขาดทุนหรืออะไรหรอกไม่ได้จะแบบอยากทำยอดขนาดนั้นอ่ะแล้วก็อยากฟังเหตุผลไงว่าทำไมถึงตั้งราคาแบบนี้อยากรู้แม้กระทั่งว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้นทุนมันเท่าไหร่ทำไมถึงต้องใช้ Center Point Studio ทำไมถึงไม่หาที่อื่นที่มันดีกว่านี้ที่มันใหญ่กว่านี้ใช่ไหมเออต้นทุนที่คุณไหวเนี่ยมันคือเท่าไหร่แล้วก็เวลาคุณขายแต่ละงานเนี่ยคุณต้องการกำไรกี่เปอร์เซ็นต์จากยอดขายอย่างเงี้ยเราก็อยากรู้แต่ว่าก็เข้าใจแหละมันก็เป็นเรื่องภายในที่ยังไงเขาก็ไม่มีทางมาบอกเราอยู่แล้วนะฮะก็ต้องไปดูงานต่อๆไปแหละว่าเขาจะตั้งราคาแบบไหนนะฮะหรือว่าจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรในอนาคตแล้วก็มีแฟนคลับที่บอกว่าถ้าจะจัด after party เนี่ยคุณน่าจะทำอีเวนต์แยกไปเลยดีกว่านะทำไมจะต้องมาพ่วงใส่บัตร วี ไอ พี อย่างเดียวนะฮะคือถ้ากิจกรรมมันดีขนาดนั้นเนี่ยคุณก็ทำอีเวนต์แยกไปเลยเป็น สี่สิบแปด ที เอช after party ไปเลยแล้วก็แบบได้เต้นสนุกสนุกนะฮะแฟนคลับก็ได้ไปจอยๆกันใช่ไหมกิจกรรมแนวๆนี้เนี่ยที่มันได้ใกล้ชิดแฟนคลับนะเราก็อาจจะนึกถึงงานมัสรีอย่างเงี้ยก็จัดแนวๆนั้นก็ได้ที่มันมีความใกล้ชิดแล้วก็จะตั้งราคาสูงขนาดไหนก็เอาเลยฮะเต็มที่นะฮะจะมีการแบ่งโซนอะไรหรือเปล่าก็จัดไปเลยนะฮะแต่ว่าแยกกันไปเลยดีกว่าคือต่อให้มันจะมีความเป็น วี ไอ พี ขนาดไหนเนี่ยแต่ว่า แฟนคลับก็มองว่าคนที่ไปงานเนี่ยก็ควรจะได้ฟังเพลงครบทุกเพลงเท่ากันทุกคน ทำไมจะต้องแบบเอาบางเพลงไปจัดในงานเฉพาะในงาน special ที่มีเฉพาะแฟนคลับแค่ชนกลุ่มน้อยนะที่ได้ดูนะครับหกเพลงที่เพิ่มเติมเข้ามา คือลำพังเพลงที่จะโชว์ในงาน Request Hour เนี่ยที่มันเหลือแค่ สิบเจ็ด เพลง แล้วก็อาจจะมีเพลงเพิ่มเติมนิดๆหน่อยๆ แล้วก็มีโชว์พิเศษเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งมันก็คงจะน้อยกว่า ยี่สิบห้า เพลงอยู่ดีนะครับอืมซึ่งก็มองว่ามันไม่คุ้มเลย อยากจะเน้นความใกล้ชิดขนาดนั้นก็ควรจะจัดอีเวนต์แยกไปเลยดีกว่านะครับ อยากจะให้คอนเสิร์ตมันมีความเป็นคอนเสิร์ตจริงๆ ตอนนี้เหมือนกับว่าคุณทำทุกอย่างเพื่อให้บัตร VIP มันขายหมดโดยที่คุณไม่ได้สนใจอะไรเลย ไม่ได้แคร์เลยว่าความเป็นคอนเสิร์ตมันคืออะไรนะฮะจุดประสงค์ของการทำคอนเสิร์ตมันคืออะไรกันแน่นะคอนเสิร์ตก็คือคอนเสิร์ตสิครับก็คือให้เมมมาทำการแสดงให้แฟนคลับได้เห็นทุกคนอย่างเต็มที่ทุกเพลงไม่ได้มีการกักอะไรหรือว่าจะมีการแบ่งแยกแฟนคลับนะครับพอบอกว่าจะมี หก เพลงที่จะโชว์เพิ่มเติมใน after party เนี่ยมันก็เป็นการตบหน้าแฟนคลับดีๆนี่เอง คือคนที่ซื้อโซนอื่นที่ไม่ใช่โซน VIP เนี่ยเหมือนคุณดูคอนไม่จบอ่ะคุณดูคอนไม่จบแล้วก็จะต้องมีการเชิญออกนะครับออกก่อนนะครับออกก่อนนะครับจะเป็นคิวของ VIP ที่จะได้ดูต่อนะฮะเหมือนโดนไล่ออกอ่ะเป็นการตลาดที่แบ่งชนชั้นสุดๆไปเลย แล้วการที่ Official เนี่ยเลือกเส้นทางในการขายบัตรในการเข้างานแพงขึ้นกว่าเดิมนะครับสำหรับแฟนคลับที่จ่ายหนักแทนที่จะลดราคาบัตรลงเพื่อที่จะจูงใจนะครับให้คนกลับมาตามเยอะขึ้นนะครับให้คนมาร่วมงานเยอะขึ้น มันก็เลยดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ย Official เขามองรายได้ในระยะสั้นสำคัญกว่านะครับสำคัญกว่ารายได้ในระยะยาวนะซึ่ง Official ก็อาจจะไม่ได้คาดหวังว่าเอ้ยถ้าเราขายบัตรถูกเนี่ยแฟนคลับจะมาตามเยอะขึ้นหรือเปล่านะอาจจะมันอาจจะนานเกินไปนะฮะอาจจะต้องมารอว่าแบบเออเมื่อไหร่วงจะกลับมาดังอีกครั้งหนึ่งหรือเมื่อไหร่คนจะกลับมาตามเยอะอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าขายบัตรถูกเกินไป ก็กลัวว่าจะไม่คุ้ม คือว่าเขาไม่กล้าเสี่ยงหรือเปล่านะฮะเสี่ยงขายบัตรถูกไปเนี่ยแล้วถ้าแฟนคลับมาน้อยเหมือนเดิมเนี่ย Official จะเจ็บหนักนะฮะเขาคงจะคิดแบบนั้น แต่พอคุณตั้งราคาสูงเกินไปเนี่ยอ่ะแฟนคลับที่จ่ายนะเขาก็จ่ายไว้แล้วไม่ได้เดือดร้อนอะไร แต่ว่าคนใหม่ๆที่อยากจะเข้ามาเนี่ยเขาก็เข้ามาไม่ได้เพราะว่าราคามันเข้าไม่ถึงนะครับ ส่วนแฟนคลับเก่าก็ไม่กล้าชวนคนอื่นให้มาตามหรอกนะฮะรู้สึกอายคนอื่น รู้สึกอายมากในการที่จะไปขายคนอื่นนะฮะก็ไม่รู้จะขายใครนะฮะสภาพแบบนี้คนอื่นก็คงจะเบือนหน้านี้นะฮะโอ้โหวงอะไรเนี่ยราคาบัตรแพงเหลือเกิน อันนี้ Official ก็อาจจะต้องระวังให้ดีนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยพี่วานเขาอาจจะแกล้งให้ Official ตายใจก็ได้นะฮะสมมติวันดีคืนดีพี่วานเขาพร้อมใจกันเทงานบางงานขึ้นมาอย่างเงี้ยสมมติพี่วานไม่ซื้อเลย แล้วคุณจะขายแฟนคลับกลุ่มไหนได้ล่ะเพราะว่าแฟนคลับที่งบน้อยเนี่ยคุณก็ตัดเขาออกไปแล้วเรียบร้อย คุณก็ไม่สามารถขายแฟนคลับกลุ่มไหนได้เลย เพราะว่าคุณเลือกทำการตลาดแบบนี้มาตั้งแต่ต้น ทีนี้จะทำยังไงถ้าสมมติมันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นจริงนะฮะ ก็อาจจะต้องนับถอยหลังไปเรื่อยๆหรือเปล่าแต่ในเมื่องานนี้เนี่ยมีการสนับสนุนที่ดีจากแฟนคลับอยู่นะฮะสำหรับงานนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีครับว่ายังมีคนพร้อมสนับสนุนอยู่นะครับสำหรับงาน Request Hour สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็ดูจากน้องๆเจนใหม่นะฮะ บี เอ็น เค รุ่น ห้า นะฮะก็ดูตกแฟนคลับได้เยอะดีนะฮะเราดูจากงานจับมือล่าสุดเนาะก็มีแฟนคลับที่มาหาน้องๆรุ่น ห้า กันเยอะนะครับก็ถือว่าสบายใจไปเปราะหนึ่งนะครับคือน้องๆรุ่น ห้า เนี่ยเขาก็เป็นแฟนคลับ สี่แปด มาก่อนนะครับเขาก็คงจะทราบดีว่าแฟนคลับ สี่แปด เนี่ยต้องการอะไรนะฮะอยากจะให้มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะในอนาคตนะครับน้องๆก็เข้าใจเข้าใจแฟนคลับดีมากๆเลยถือว่าจูงใจให้แฟนคลับที่ตามอยู่เนี่ยก็ยังติดตามกันต่อไปได้เรื่อยๆนั่นแหละนะฮะแต่ว่าก็อยากจะเตือนให้ Official ระวังหน่อยละกันนะฮะสำหรับช่วงเวลาที่อาจจะเกิดวิกฤตใหญ่อีกครั้งก็ได้นะในระลอกต่อไปนะฮะอาจจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้ทาง สี่แปด เนี่ยเกิดการสะดุดอะไรขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งถ้าคุณยังทำการตลาดแบบเดิมนะครับอย่างในช่วงกันยายนปี สองพันยี่สิบห้า นะครับสัญญาของ CGM48 รุ่น หนึ่ง ก็จะหมดลงนะครับเราอภิมหาวานเนี่ยเขาจะ grad ตาม member ด้วยหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ทราบนะครับส่วน member รุ่น สอง สาม และรุ่น สี่ ในอนาคตนะครับของ ซี จี เอ็ม จะจูงใจให้อภิมหาวานเนี่ยยัง support วงต่อไปได้หรือไม่นะฮะแล้วในช่วงมีนาคม สองพันยี่สิบหก นะครับรุ่น สาม BNK48 ก็จะหมดสัญญาในลำดับต่อมาครับรุ่น สาม นี่ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ขาย performance อย่างแท้จริงนะฮะเรียกได้ว่าเป็น the best เลยหรือเปล่านะฮะก็อยู่ที่คุณผู้ชมจะประเมินดูนะครับแต่ก็เห็นคนชมกันเยอะเหมือนกันนะฮะถือว่าเป็นสุดยอดครับของวงการ สี่สิบแปด ไทยและตอนน้องปายย่าออกจาก บี เอ็น เค เนี่ยก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่พอสมควรนะฮะถือว่าสะเทือนเหมือนกันนะฮะและถ้าเราเสียตัวท็อปนะฮะที่เป็น ace ของวงอะไรเงี้ยในวันที่วงไม่มีฮูปไม่มีโมเน่ไม่มีแพนเค้กอย่างเงี้ยจะเป็นยังไงนะครับหลังจากนี้สำหรับ บี เอ็น เค ก็คงเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากนะครับเพราะว่าน้องๆเนี่ยมีความสามารถกันจริงๆนะฮะแล้วก็เท่าที่ผมไปเจอแฟนคลับ สี่แปด บางท่านนะฮะก็มีการออกตัวแล้วว่าถ้ารุ่น สาม grad เนี่ยก็จะ grad ตามน้องแน่นอนนะฮะพอรู้สึกว่าเราก็เต็มที่แล้วนะฮะเราก็เหมือนส่งน้องมาถึงฝั่งแล้วนะฮะไม่มีอะไรจูงใจในการอยู่ต่อแล้วเหมือนเรา complete แล้วอ่ะบางคนก็ไม่คิดว่าจะได้มาตาม สี่แปด ด้วยซ้ำแต่ว่าก็มาโดนน้องๆรุ่น สาม ตกนะก็เลยทำให้มาตามวงจนถึงวันนี้นะครับแล้วก็จากที่ผมไปงานจับมือล่าสุดนะครับงานจับมือสิ่งสิบเจ็ดนะครับก็ได้เจอแฟนคลับหลายๆคนแล้วก็มีโอกาสได้พูดคุยนะฮะซึ่งแน่นอนว่าหลายๆคนก็คงได้ดูคลิปที่ผมประกาศไปแล้วนะฮะประกาศสำคัญนะครับคือแฟนคลับที่เขาชอบดูคลิปในช่องผมเนี่ยเขาก็คงไม่มีใครอยากให้ผมเลิกทำหรอกอันนี้ผมก็เข้าใจนะฮะแต่ผมก็คิดอยู่เหมือนกันว่าช่วงที่รุ่น สาม แก๊สไปแล้วเนี่ยก็คงจะเป็นวิกฤตใหญ่จริงๆนะฮะก็ไม่รู้ว่าแบบฐานแฟนคลับ สี่แปด ตอนนั้นเนี่ยจะยังเยอะหรือเปล่านะจะมีพี่วานอะไร support วงต่อหรือเปล่านะก็เห็นออกตัวกันเยอะว่าแบบไม่พอใจในการบริหารหรือว่าในการขายบัตรอะไรเงี้ยคามีแก๊สฉันแก๊สตามแน่บางคนก็ออกตัวเลยว่างาน จี อี ที่จะถึงเนี่ยอย่าคิดว่าเราจะสู้ด้วยนะ จี อี เนี่ยก็มีสิทธิ์เทเหมือนกันนะฮะสำหรับ จี อี ครั้งที่ห้านะครับอย่าคิดว่าพี่วานก็จะเอาด้วยทุกอย่างนะครับถ้าเกิดว่าคุณบริหารไม่ดีเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเทได้เหมือนกันแล้วก็อีกเหตุการณ์หนึ่งที่จะสามารถเป็นวิกฤตได้เช่นกันก็คือเหตุการณ์ที่ cherprang ลาออกจากบริษัท ไอ แอม นะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นวิกฤตใหญ่ของจริงถ้าวันนั้นมาถึงนะครับและถามว่าถ้า cherprang จะออกจาก ไอ แอม เนี่ยถามว่าเขาจะออกทำไมนะฮะก็คือว่าเชอเนี่ยเขาก็มีความฝันของเขาเหมือนกันเขาก็อยากจะไปทำตามความฝันของเขานะฮะคนที่ตามเชออยู่แล้วก็น่าจะจำได้นะเพราะว่าเชอก็เคยพูดอยู่อย่างเช่นการไปเรียนต่อในต่างประเทศนะครับเรียนเกี่ยวกับด้านบริหารอะไรอย่างนี้นะฮะเรียนจบกลับมาไม่แน่อาจจะทำเป็นธุรกิจส่วนตัวของเขาเองก็ได้แล้วก็รับงานบันเทิงในนามของเชอเองแต่จริงๆการที่เชอรับงานอยู่ณตอนนี้เนี่ยเขาก็อาจจะเป็นอิสระของเขาเองก็ได้แต่ว่ามาช่วยงานในฝั่ง สี่สิบแปด ด้วยเฉยๆยังไงมันก็ต้องถึงวันที่เชอก็ต้องลาจากวงการ สี่สิบแปด อยู่ดีนะแต่ว่ามันจะช้าหรือเร็วก็เท่านั้นเองนะฮะเหล่าแมวของเชอเนี่ยเขาก็อาจจะรอคอยวันนี้มานานแล้วก็ได้นะฮะเพราะว่าอยู่ไปเนี่ยก็เป็นสนามอารมณ์ของใครบางคนแล้วก็ต้องมาคอยรับหน้าเวลาวงมีประเด็นอะไรนะฮะที่แบบมีคนโจมตีมามีคนพาดพิงถึงนะครับก็ถือว่าเป็นการทำงานที่ยากลำบากนะครับคือมันเหนื่อยจริงๆนะฮะอาจจะถึงเวลาที่เอ๊ะจะต้องมีใครมาทำหน้าที่ต่อจากเชอแล้วหรือยังนะฮะสุดท้ายนี้คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับการตลาดที่เน้นแฟนคลับที่จ่ายหนักแล้วก็ผลักแฟนคลับที่งบน้อยนะให้ห่างจาก member ไปเรื่อยๆนะฮะก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมแล้วก็ฝากสนับสนุนช่องนี้กันต่อไปด้วยนะครับวิธีการสนับสนุนนะฮะก็อยู่ในคำอธิบายใต้วิดีโอนะครับผมอันนี้ก็ฝากด้วยนะฮะและวันที่หนึ่งกันยายนนี้นะครับก็ฝากคุณผู้ชมไปให้กำลังใจน้องๆรุ่น ห้า BNK48 กันด้วยนะครับกับการเดบิวต์นะฮะในเพลงมิไรโตวะที่จะจัดขึ้นในงานนิปปอนฮากุแบงคอก สองพันยี่สิบสี่ นะครับพารากอนฮอลล์ที่เดิมก็อย่าลืมไปให้กำลังใจน้องๆกันด้วยแต่ใครมาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะฮะก็รอติดตามข่าวสารแล้วก็ดู MV กันว่าจะเป็นยังไงนะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ